สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่อยากจะชวนน้องๆ มาพูดเรื่องง่ายๆ แต่สำคัญมาก คำว่าระบบการศึกษา เวลาเราพูดถึงการเรียน เราอาจจะนึกถึงโรงเรียนในระบบม.4 ม.5 ม.6 และสอบเข้ามหาวิทยาลัย แต่จริงๆ แล้วการศึกษาไม่ได้มีแค่นั้นนะคะ โลกทุกวันนี้มีทางเลือกเยอะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการศึกษานอกระบบอย่างกศน หรือคอร์สเรียนออนไลน์ สิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่ว่าเราอยู่ในระบบไหน แต่อยู่ที่ว่าเราอยากจะเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่ไหม
ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน ผมเป็นคนหนึ่งที่เคยหลุดออกจากระบบการศึกษาด้วยสาเหตุหลาย ๆ อย่าง แต่สิ่งที่อยู่ในใจของผมเสมอมา คือความฝันที่อยากจะเป็นครูครับ และกศนก็คือประตูบานแรกที่ทำให้ผมกลับมาเริ่มต้นใหม่
จำไว้นะคะ การศึกษาไม่มีวันหมดอายุ
วันหนึ่งน้องจะต้องขอบคุณตัวเองในวันที่ไม่ยอมแพ้